เจ้าบ้านครับไม่เสียเวลาเรามาไล่รายชื่อกันก่อนเลยครับอย่างที่ทุกคนเห็นครับ จะเป็นผู้เล่นชุดสำรองนะครับซะเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับยากจริงครับขออภัยด้วยนะ
อ่า อ่าให้อภัยครับผมให้อภัยคุณ
นะครับ เอาละครับเขาให้สัญญาณเริ่มแล้วครับสุกรีเตียเคียวลิ้นแปร่ โอ้โหเริ่มมาลิ้นแปร่แล้วขออภัยด้วยนะนะครับ
ครับ
ในวันที่หนึ่งมิถุนายน
อ่า
นะครับส่วนเกมเลขที่สองเนี่ยจะไปเตะในบ้านทีมเยือนแต่จังหวะนี้ก่อนครับมาที่เฟลิเป้มีโอกาสพลิกเข้ายิง
แล้วโอ้โห
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ
แม่สิทธิชัยชิมเลือง ไปประกบไม่ดีครับเฟลิเป้มายิงทีมเก่าแล้วไม่แสดงอาการดีใจเท่าไหร่ครับ
ไม่ครับนี่เขานิ่งมากครับไม่ดีใจนี่เขาบอกไม่ดีใจครับ
นี่ครับไม่เอานะครับให้ให้ประตูนี้แก่พระเจ้าครับ
ไม่ดีใจครับ ครับอ่า
นี่ฮะ
นี่ครับภาพช้าครับจังหวะ
นี่ครับบังบอลแล้วพลิกยิงด้วยซ้ายครับ
อืม อือหือ
ถือว่า นิ่งทีเดียวครับ
ครับแล้วประกบหลวมไปนิดนึงครับโอ้สิทธิชัยครับ
โอ้โห ใช่ครับแต่ว่าจังหวะที่แทงเข้ามาเนี่ย คือ เอาขออภัยนะเป็นคนที่ประกบเนี่ยน่าจะเป็นทางด้านของอ่า สุภกรเพชรรัตน์นะครับ
อ่าสุปกรณ์ขอไปครับ
แต่คนเพิ่งจะได้ลงเป็นไม่กี่เกมนะครับแปดพอ
โอ้
ต้องขอบคุณทุกคนนะครับแอดขอสักแสนแล้วกันวันนี้เนาะ
อ่า
เป็นกำลังใจให้แอดหน่อยนะครับวันนี้
ครับ ครับ
หัวหน้าแอดดูอยู่หลายคน
<laughs> โอ้
เอาแล้วจังหวะนี้ก่อนครับเอาละครับอาซาอาซาฟานานตั้งเปิดแล้วโอ้เรียบร้อยครับ
เรียสองศูนย์ครับโอ้โห่
แม
นี
แล้ว
่
ยังเป็นคนเดิมครับ
นูนเดสครับ
ไอ้หนุ่มจากอเมริกาใต้ครับเฟลิเป้นูนเนส
นิ่งครับนิ่งแกไม่ดีใจครับยิงทีมเก่าแต่โอ้
โอ้แล้วนี่ครับปล่อยให้หลุดมาได้ครับแล้วเป็นทางด้านของอาอาซาโดฟัตฮาฟัตตาวครับที่เปิดเลียดเลียดมาให้กับเฟลิเป้นูนเนส
อืมโอ้โห
เสียบโทรศัพท์ครับ
เสียบอะไรครับ
เข้าชาร์จครับ
โอ้โห
เข้าประตูไปจังหวะนี้ดูครับโอ้โห
ลูกนี้ชาร์จเร็วร้อยยี่สิบวัตต์ครับ
แล้ว
จอจอครับ
แหมเรียกได้ว่าไม่ต้องพูดอะไรเลยครับสำหรับเจตลินหมดสิทธิ์ครับ
โอ้โห
แหม ยังได้อยู่ครับ
อีกสักรอบ
รุ่งโรจน์
โอ้ย
ออกมาโหเกือบโดนตัดธีรพัฒน์จับบอลย้อนหลังไปหน่อยครับต้องแก้ริพานมาตรงนี้
แทงให้หรือเปล่าโอ
ให้พีร้พัฒน์ให้โอ้โหแหม
ย โอ้โห
ให้อย่างนี้มันก็เล่นยากก็เอาละครับ จบเวลาการแข่งขันในช่วงครึ่งเวลาแรกครับสงขลาเจ้าบ้านครับยังคงตามหลัง ปัตตานีอยู่ศูนย์ประตูต่อสองครับ พี่รู้พี่เป็นเปิด
สวัสดีครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดในครึ่งหลังกันต่อนะครับ
มานะครับเฟลิเป้สับหลอกแล้วหลุดมาได้อีกแล้วครับเฟลิเป้โอ้แต่ยังไม่ผ่านครับ อ้าวแต่จ่ายเสียไปครับพี่วัดเอาละครับเปิดมาช่องนี้ก่อนครับมีโอกาสครับเปิดมาแล้วมีโอกาสได้ยิงสามศูนย์
แล้ว สามศูนย์โอ้โห
โอ้โหแม่แนวรับวันนี้
นี่ครับโอ้โห
พลาดแบบ แล้วคนที่ยิงครับคือซาบวันครับ
โอ้ตีลังกาโชว์ไปเลยครับ
โอ้โหไม่ใช่เซฟวันนะเซฟวันมันคือตลาดแต่นี่คือนักเตะครับซาบวัน
ว้าย โอ้แล้วยิงสวยด้วยนะ
อาแวดูครับโอ้โห
โอ้โห
แม
ไม่ต้องจับไม่ต้องอะไรทั้งนั้นครับ
่ ต้อง พูดโทษคนที่ บังไม่ได้ครับ
นี่ครับซิโก้มาครับโอ้โห
นี่ครับซิโก้ซาบวันอาแวครับ
ยิงก็สวยตีลังกาก็เท่ครับวันนี้อะไรก็ดีไปหมดครับปัตตานีครับ
แม่ แฟนบอลปลื้มใจเหลือเกินครับเดินทางมาไกลร่วมร้อยกิโล
อ้าวนูนเนสไปอีกแล้วครับโอ้ยเอาแกยากจริงๆครับวันนี้เอาไม่ลงเลยฮะ ไหลมาลูกนี้อดิเทพครับออกซ้ายไป ไหนครับ
เอาละครับซับวันซับวันต้องเข้าแล้วครับไปยืนอะไรตรงนั้นนะเฮ้ย
โอ้โห
โอ้โหถอยอย่างนี้ไม่ได้ครับปฏิทานพวงแก้ว
สี่ศูนย์
โอ้โหไปถอยจนู
สี่ศ นย์ไปเลย
เฮ้ยพูดก่อนนี่ไปถอยจนได้โอกาสยิงครับซามอนแม่ปฏิทานจังหวะนี้พลาดเลยนะครับ เป็นยังไงครับ
ช็อกซีนีมาครับโอ้โห
นี่ครับโอ้ไปถอยจนได้พลิกแล้วซัดมุม้แคบครับ
โอ แล้วโอ้โหมุมมีอยู่นิดเดียวยังเข้าได้ครับ
สี่ศูนย์ ภูลสวัสดิ์ครับ
โอ้
เข้าไหมคุณ
เข้าเข้าครับ
เข้านะครับ ตั้งแต่สงขลาเนี่ยโอ้โห
อืมเอาเล่นมาแล้วครับสนัน แล้วก็จบเกมการแข่งขันครับโอ้โห
จบเกมครับ
เงือกสมิลา Songkhla เอฟซีครับเปิดบ้านพ่ายกับปืนใหญ่พญาตานีสี่ประตูต่อศูนย์ครับอืม
ครับ ก็ อย่างนี้ครับ